สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาโกดังนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่อนามัยงามเจริญค่ะ ด้านหน้าโกดังของเรานะคะ จะติดกับทางด่วนนะคะ เทียนทะเล ใกล้บางขุนเทียน ใกล้ประชาอุทิศนะคะ ใกล้พระรามสอง ทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะอ่ะมาดูโกดังของเราบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโกดังโอนะคะ ให้ดูพื้นที่ใช้สอยของเราค่ะ พื้นที่ใช้สอยของเรานะคะ กว้าง สามร้อย ตารางเมตรค่ะ ขนาดกว้าง สิบห้า ค่ะ ยาว ยี่สิบ สูง หก เมตรนะคะ โล่งโปร่งสบายมากๆเลย รับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันต่อ หนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ไฟพร้อมใช้งานนะคะ สาม เฟส มีห้องน้ำให้ในตัวค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาเข้ามาดูโครงการของเราสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ นอกจากพื้นที่ใช้สอยโกดังนี้ สามร้อย ตารางเมตรแล้วรู้สึกว่าเอ้ย อยากได้เล็กกว่านี้ก็มีอีกนะคะ ในโครงการนี้ของเรายังเหลือ โครง เอ่อ โกดังที่ว่างให้เช่าอยู่นะคะ ก็คือนี่เลย แล้วก็นี่ค่ะ ใครสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ อย่าลืมนะคะ พื้นที่ตรงนี้ที่แบมพาดูนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อย ตารางเมตรนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยค่ะ